สาวไทยหนึ่งเดียวเธอคนนี้คว้ารางวัลระดับเอเชียจากเวทีเกาหลีใต้ เป็นอีกหนึ่งสาวที่โกอินเตอร์สู่เวทีระดับเอเชียอีกคนแล้วค่ะสำหรับดารันเดอะเฟส เศรษฐิณิช ชนวราสุทธิศิริ หรือชื่อเดิม จูลี่ผู้เข้าประกวดจากรายการชื่อดัง The Face Thailand เพราะล่าสุดเมื่อวานที่ผ่านมา 18 ตุลาคม 2565 เธอได้บินข้ามน้ำข้ามทะเลไปยังประเทศเกาหลีใต้ ตามฝันเส้นทางการเป็นนางแบบ พร้อมทั้งเข้ารับรางวัล Asian Model Awards จากงาน 2022 Asian Model Awards จัดขึ้นที่จังหวัดคยองกี ประเทศเกาหลีใต้ จัดขึ้นโดย Asian Model Festival Committee AMFOC Korean Thailand Communication Center KTCC ศูนย์วัฒนธรรมเกาหลี KCC โดยโพสต์ในอินสตาแกรมของดารันได้โพสต์ภาพถือรางวัล พร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่า Asian Model Award 2022 at Asian Model Festival in Uijeongbu City ทางเราขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ